น้องยาเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่ายาเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าช่วยแม่เท่าหุงข้าวชูบานตอนในเจ้าเคี้ยวเผาเคี้ยวตาลอายเข้าลืมแฟนพี่ดีจานคงไม่น่าชาวบ้านเขายอร้อยน้องเออร้อยร้อยน้อง
อ๋อเท่ๆหน่อยดิวะ เฮ้ยพร้อมยังวะ พร้อมตั้งแต่เมื่อวานเลย
อันนี้มันร้อนยังวะย้ายไปที่อื่นดีกว่า หยุดก่อน วิธีการเล่นทอยยางมีดังนี้ ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทอยก่อน จากนั้นให้อีกฝ่ายหนึ่งทอยต่อ ถ้าทอยแล้วยางทับกันจะได้ยางของเพื่อนไป ฝ่ายไหนหมดก่อน แพ้
หนึ่งปะล่ะ ก็มาดิครับ มาดิครับพร้อมอยู่แล้วครับ
รอบที่หนึ่งอันซีนเป็นฝ่ายชนะ สรุปว่าอันซีนเป็นฝ่ายชนะ การทอยยางเป็นการละเล่นพื้นบ้านแพ้ชนะไม่เป็นไรเพราะว่าเล่นเพื่อความสนุก
3ขอขอบคุณมากครับ